สวัสดีครับเพื่อนๆสวัสดีครับวันนี้ จะพาเพื่อนๆมาจัดการเพี้ย มันพิศวาสอะไรกับข้าวโพดฉันเนี่ยดูเพื่อนๆมาดูดิเนี่ย เพี้ยมันออก ฝักแล้วข้าวโพดออกฝักแล้วกำลังงามมากเลยเนี่ย แต่เพี้ยมันลงเพี้ยนี่เพี้ยออกสี เทาๆนะครับเนี่ย มันออกสีเทาๆเดี๋ยวให้โฟกัสให้ดูนะ นี่ออกสีเทาๆเนี่ย เดี๋ยวให้ดูให้ชัดเลย เยอะมากเลย เนี่ย เพี้ยออกสีเทาๆนะลามถึงนู่นเลยเนอะ ถึงยอดนู่นเลยตัวผู้อันนี้ นี่เป็นเกสรตัวผู้ดอก นี่ไงนี่ไงเนี่ยเห็นจะชัดเลยเนี่ย โฟกัสสิ นี่ไม่ชัด เนี่ยชัดละเห็นนะ เพี้ยข้าวโพดสีเทา นี่วันนี้ผมผสมไอ้น้ำยาล้างจาน แฟบ แล้วก็ น้ำส้มสายชู ผสมตามส่วนนะครับตามส่วนที่เขากำหนด แล้วก็มาฉีด เลยที่ฉีดเลย ฉีดให้มันท้องเสียไปเลยท้องเสียตายไปเลยเนี่ยเพี้ยเนี่ย เดี๋ยว มันไม่ตายทีเดียวนะมันจะท้องเสียก่อนมันสลบก่อน เอาทำไมไม่ออก เดี๋ยวพักก่อน เอา ฉีดเลยเนี่ย ฉีดให้ท้องเสียเลย โอ้ยวัชพืช ฉีดพอดีพอดีเพราะว่าถ้าฉีดเยอะไม่ได้ ตอนนี้ปลอดภัยแล้วแหละเนี่ย เพี้ยมันเป็นเพี้ยดูเนี่ย โอ้ เนี่ยทำให้ข้าวโพดออกฝักไม่เต็มที่ ออกเม็ดไม่เต็มที่เนี่ย มันลงเป็นจุดๆต้องรีบแก้ไข ถ้าแก้ไขไม่ทันหมดเลยนะเนี่ย แก้ไขไม่ทันหมดเลย โอ้ ดูต้นอื่นสิ โอ้ตัวนี้ นี่กำลังออกเลยเนี่ยออกฝักเลยท่านฝัก กำลังงามเลยขน เขาเรียกขนไหมใช่ไหมเนี่ยเขาเรียกขนไหม ขนไหม ขนไหมข้าวโพด อันนี้ทดลองปลูก50ต้นนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยว สำหรับคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ